สวัสดีครับมาพบกับผม นายรักต้นไม้กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้ไม่ได้มีสาระเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ อะไรเยอะแยะมากมายมาฝากท่านผู้ชมนะครับ แต่จะเป็นความในใจจากนายรักต้นไม้ที่ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจครับท่านผู้ชมเอามาฝากเพื่อนๆว่าปลูกเพื่ออะไรปลูกทำไม แล้วใครได้ประโยชน์นะครับอันนี้นายรักต้นไม้ สรุปตรงนี้เลยนะครับว่า นายรักต้นไม้ปลูก ป่า เพื่อ ตัวเองครับ นายรักต้นไม้ปลูกป่าไม้เศรษฐกิจเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว เพื่อที่จะทานเห็ด นะครับแล้วก็ได้ความรู้จากการปลูกต้นไม้มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมแล้วก็ได้ติดตามเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์กับตัวเองนะครับนายรักต้นไม้ไม่ได้เป็น ผู้เก่งเรื่องต้นไม้ครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้ไม่ได้เป็นผู้เก่งเรื่องต้นไม้แล้วนายรักต้นไม้เองไม่ได้เป็นนักวิชาการนายรักต้นไม้ไม่ได้จบปริญญาตรีเรื่อง เกษตรศาสตร์พืชศาสตร์ นายรักต้นไม้ไม่ได้จบเรื่องแลนด์สเคปนายรักต้นไม้เป็นนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย เป็น คนที่มีหัวใจรักต้นไม้อยากจะปลูกต้นไม้ นายรักต้นไม้ไม่ได้ไป ดูช่องอื่นเพื่อที่จะเอามาปรับประยุกต์เป็นตัวของนายรักต้นไม้ อันนี้ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าพี่น้องที่กำลังติดตามนายรักต้นไม้อยู่เนาะนายรักต้นไม้ ไม่เคยที่จะไปเอาไอเดียของคนอื่นมาครับแล้วนายรักต้นไม้เองก็ไม่ต้องการที่จะไปเป็นคนอื่นครับถ้า ท่านผู้ชมเองอยากจะมาดูนายรักต้นไม้นะครับ ต้องขอความกรุณามาดูนายรักต้นไม้ในฉบับที่นายรักต้นไม้เป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องให้ผมไปเป็นณเดชน์ไหมอยากให้ผมเป็นสรยุทธ์ไหมอยากให้ผมเป็น ช่องต้นไม้อื่นๆไหมอันนี้ผมไม่เข้าใจและผมไม่ทราบและผมไม่สามารถเป็นได้นะครับอันนี้ขอเรียนท่านผู้ชมตรงๆเลยนะครับว่านายรักต้นไม้ปลูกต้นไม้เพื่อตัวเองเพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติแล้วเราก็ถ่ายทอดไปให้กับประชาชนให้กับพี่น้องตามความรู้ตามความเข้าใจแล้วก็ตาม สิ่งที่นายรักต้นไม้ประสบพบเจอมาเท่านั้นเองครับเป็นสิ่งที่ง่ายมากครับง่ายง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ถ้าท่านไม่เข้าใจครับ inbox มาข้างล่างนะครับแต่กรุณานะครับขอร้องกรุณา อย่ามา ขอร้องให้ผมไปเป็นคนอื่นนะครับ ให้ผมเป็นนายรักต้นไม้ให้ผมเป็นพิพัฒน์สมการเป็นอดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยนี่แหละครับที่เกษียณตัวเองมา ปลูกต้นไม้โอเคนะครับเข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ดีดคนพวกนี้ออกไปไกลๆชีวิตผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ